วันนี้ผมมีข้อมูลเคล็ดไม่ลับมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ ใครไม่อยากพลาดไปชมกัน
พื้นที่ที่หน้ายางสัมผัสกับพื้นเนี่ยถือว่าลมยางไม่อ่อนครับ
สวัสดีครับ พบกับรายการ V Group V Care นะครับแล้วผมดาเป็นพิธีกรในวันนี้นะครับ แล้ววันนี้ผมมีความรู้เล็กๆน้อยๆมาฝากเพื่อนๆด้วยนะครับ และผู้ที่มาให้ข้อมูลในวันนี้นะครับสมศักดิ์กำเนิดวาทิตครับท่าน
ผมกำเนิดวานิชครูฝึกขับขี่ปลอดภัยประจำศูนย์บริการ V Group Honda คาสาขาหนองแขมครับ สำหรับวันนี้จะแนะนำในหัวข้อเรื่องการเตรียมความพร้อมก่อนการขับขี่ครับ การตรวจสอบเราต้องเดินตามเข็มนาฬิกาครับ เรามาเริ่มกันที่การตรวจสอบด้านหน้ารถครับ ตรวจสอบกระจกบังลมหน้า ฝากระโปรงหน้า ไฟหน้า กันชนหน้า แผ่นป้ายทะเบียน และด้านใต้รถครับ สภาพยาง ตรวจสอบข้าง กระจกประตูทั้งสอง ประตู ตรวจสอบสภาพยางหลังขวา เดินไปด้านท้ายรถ ตรวจสอบกระจกบังลมหลัง ฝากระโปรงหลัง ไฟท้าย ป้ายทะเบียน กันชนหลังและด้านใต้ท้องรถครับ จากนั้นนะครับมาตรวจสอบด้านซ้ายรถสอบสภาพยางล้อหลังซ้าย กระจกทั้งสอง ประตูทั้งสอง กระจกมองข้างซ้าย สภาพยางล้อหน้าซ้าย เมื่อเห็นว่าปลอดภัยแล้วนะครับ จากนั้นก็ให้ทำการขึ้นรถครับ สิ่งสำคัญเมื่อเราเข้ารถแล้วนะครับ ให้ทำการล็อกรถทุกครั้งเพื่อความปลอดภัยครับ
ครับอาจารย์ครับแล้วอย่างลมยางเนี่ยค่อนข้างที่จะสำคัญสำหรับผู้ที่ใช้รถเลย
ถูกต้องเลยครับ
ผมจะมีวิธีเช็คลมยางอ่อนยังไงบ้างครับ แบบผมเคยได้ยินมาว่าลมถ้าลมยางอ่อนมากๆจะทำให้รถยนต์เรากินน้ำมันใช่ไหมครับอาจารย์
ใช่เลยครับ ใช่เลยนะครับ
แบบเช็คง่ายๆเบื้องต้นโดยที่ผู้หญิงก็เช็คได้นะครับอาจารย์
อ่าได้เลยครับน้องดาบนะโดยใช้นะครับปากกานะครับ ยาวประมาณ สิบห้าเซนนะครับนำไปวางพื้นที่นะครับที่ล้อยางเนี่ยสัมผัสกับพื้นนะครับการวางให้ได้บริเวณกึ่งกลาง ประมาณนี้นะครับ พื้นที่ที่หน้ายางสัมผัสกับพื้นเนี่ยนะครับ ต้องไม่เกินนะครับ ความยาวของด้ามปากกานะครับ ซึ่งอย่างยางเส้นนี้เนี่ยนะครับ ก็ไม่ได้เกินนะครับ ถือว่าลมยางไม่อ่อนครับ
ครับแล้วอย่างที่ก่อนจะขับขี่รถอะครับอาจารย์ทำไมต้องเดินตรวจสอบทันเข็มนาฬิกาด้วยครับอาจารย์
ครับ ครับ อันนี้เป็นคำถามที่ดีเลยนะครับ เหตุผลนะครับในการตรวจสอบตามเข็มนาฬิกาเนี่ย เพื่อให้เราสามารถมองเห็นนะครับ รถที่ ขับตามมาจากด้านหลังได้ ซึ่งเป็นหลักการของความปลอดภัยเลยครับ
คลิปนี้มีประโยชน์มากๆเลยนะครับสำหรับผู้ที่ใช้รถใช้ถนนนะครับ และใครไม่อยากพลาดความรู้ดีๆแบบนี้นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยนะครับ และอย่าลืมกดสั่นกระดิ่งด้วยนะครับ เวลาเราลงคลิปวิดีโอใหม่ๆจะได้ไม่พลาดชมก่อนใครนะครับสำหรับวันนี้ผมแล้วก็อาจารย์ลาไปก่อนนะครับ
ครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ